ครับสวัสดีนะครับ แม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้นะครับที่นวลของเรานะครับ ก็ได้แห่งานนะครับ สามสาวนะครับเจ๊หมื่นศรีนวลแล้วก็ แม่โบนะครับผม ตอนนี้ขบวนนะครับก็แห่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มจะมีคนมาแล้ว วันนี้อาจมากับเจ๊หมื่นนะครับ อาจปลากระป๋องมากับเจ๊หมื่นครับผม สองสาวเราอาจ มารถคันเดียวกันนะครับ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของ
ผมอยู่คนละฝั่งของทางนะครับแม่ๆ ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเด้อแม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปลงในช่องน้ำเขา พี่ก๊กนะครับจ้าพี่นะครับ อย่าแม่แดงนะครับเต้นเต้นแน่จ้าแน่จี แม่บุษรานะครับเห็นแบบนี้ แบบนี้ปลื้มเหรอ ครับขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยเด้อนะครับถ่ายคลิปไปน้ำครับผมเดี๋ยวผมมีแนวลงในช่องเขา ไลฟ์อยู่สองเครื่องครับไม่ได้ไล่หรอกครับแต่ถ่ายคลิปเครื่องของผมนะครับผม แม่แดงนะครับ55นะครับ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาว
แม่เจเกนะครับเดินตามรถลำโพง
ฝากมาถึงเมืองลาว ความจดหมายและถึงใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไท
เจ๊ยังเฉย <laughs> ครับผมช้างเรานะครับก็
ย
ถ้าแห่นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ต้องไม่ตื่นเสียงเครื่องเสียงไม่ตื่นเสียงพลุตะไลนะครับ
งานดอกพระ ธาตุพนมอายพาเดินส่งจนสาวลาวอิ่มใจ
ก็จะเป็น
จากเมื่อนั้นคิดฮอดบ่าวบ้าน
ถ้าตื่นนะครับมัน ก็จะออกงานยากนะครับเรา
ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยย่านได้ย่านใจอาย
ต้องออกประจำนะครับให้เขาเคยชินนะครับผม
สาวลา
ก็ใช้การฝึกฝนนะครับ
ว
เดินไม่ไกลนะครับแต่ว่าช้านะครับผม
ยืนใจลอย
รอขบวนนางรำนะครับเดินไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผม
คดโค้งไหลลงเงาเงา อย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาว
วันนี้โดดเด่นเลยนะครับไม่มีช้างพลายนะครับมีแต่ช้างสามสาวตัวกลมของเรานะครับผม
หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทย
ไม่มีช้างพลายเราก็เลยโดดเด่นเลยนะครับแม่ๆนะครับผม
กันใส่ได้ละเพียงแล้วกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา
เนี่ยเสร็จเราก็จะเดินทางกลับเลยนะครับแม่ๆไม่ได้ไปไหนต่อนะครับเดินทางกลับบ้านเลยนะครับผม แม่บุษรานะครับสวัสดีค่ะหนูแมมนะครับคุณโปเป้นะครับเห็นสามสาวแล้วคิดถึง <laughs> ครับผมขอบคุณครับปูเป้นะครับ เราก็คิดถึงนะครับผมคิดถึงคุณปูเป้ครับผม คือเงียบไปนานเนาะแม่ๆก็ถามถึงนะครับคิดถึงนะครับผม
เบิ่งลำคองคดคลองไหลลงเงาเงา อย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮัก
เดินไม่ไกลนะครับแต่ว่า <laughs> ต้องรอขบวนนางรำนะครับเขาเต้นไปเรื่อยเนาะ
หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าว
ว่าจะคุณปูเป้ติดเด็กดอยแหละครับผม <laughs> ขึ้นดอยนั่นต้องใช้ไปติดเด็กดอยประมาณ ดีขาไม่ อะไร
บอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว บังลำคองคดโค้งไหลลงเงาเงา
พี่กบนะครับ ถ้าเจเจนำขบวนถึงวัดไปแล้ว
อย่างคือหัวใจผู้บ่าว
ใช่ครับ
อย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วเป็นแนวสา
ครับเขาแห่
วไทย
พระเวทนะครับนางรำก็ต้องออกนานะครับช้างก็จะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับแม่ๆนะครับ
หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่
ไทยลำโค้งหรือที่มาคล้องใจ กันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง
ตามรายทางก็มีคนมาป้อนอ้อยอยู่นะครับแม่ๆ เดี๋ยวกลับไปในบ้านก็สิมีน้ำอยู่ละบ้านแล้ว คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ งานนี้นะครับหรือว่าจะเยอะไปเยอะอยู่ที่วัดก็ยังไม่รู้นะเพราะว่า คนย่านอากาศร้อน ครับตอนนี้ก็ สร้างเข้ากับมาล่อนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหมู่บ้าน เพราะว่าขบวนเพิ่นค่าอันเกาะกลางนี่ครับผมค่าเกาะกลาง <laughs> ก็เลยได้อ้อมไปน้ำรถนะครับ ผม ก็เลยได้อ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างหน้าเนาะแม่ๆนะครับ ถ่ายสองมือเลยครับคนละ <laughs> ฝั่งหนึ่งผมถ่ายคลิปนะครับแม่ๆ นี่ก็ โดนๆนะครับ มันจะได้ออกงาน <laughs> แต่มานำเพิ่น ไปเลยครับ ไปโลด บ่เป็นหยังดอกไปโลดจ้าโอ้ <laughs> เออ เป็นยานผ่านเฟซกล้องกันนะ ยายเพิ่นคือสิเริ่มเมื่อยแล้วเพิ่นย่างแหน่บ่เต้น <laughs> ยาวเลยยาวเลย <laughs> ฝากช่องเด้อแม่เด้อไปเมืองช่องพังคำหมื่นเด้อแม่เด้อ มีแต่คนใส่ชุดสวยๆเนาะครับผม ชูชกชูชก <laughs> บ้านผมวันนี้คนนี้อีกชูชกนะครับผม
ได้รับจดหมายเขียนจากอายละฟังไทยถึงสาวฝากมาพบเมืองงามงามแค่จดหมายและเขียนใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนมอายพาเดินซ้ำเจ้าสาวลาวอิ่มใจ จากเมืองนนท์คิดหอดบ่าวไว้ ได้แต่ฝันคิดหอดบ่าวไทยยามได้ยามใจอายสิลืม สาวลาว ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองพัดควงไหลลงยาวๆอย่างคือหัวใจผู้บ่าวยังสิมาคว้างใจ กันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา
ขบวนเริ่มตั้งก็เริ่มซ่าอีกแล้วนะครับแม่ๆ <laughs> เริ่มตั้งขบวนแล้วก็เริ่มช้าอีกนะครับ
ยาวๆอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วไปลืมสาวไทย ฮัก